สวัสดีค่ะ โปรแตงโมนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถาบันสอนกอล์ฟ Golf Space Academy ค่ะ ในวันนี้นะคะ โปรแตงโมจะมาแนะนำเทคนิคการระเบิดทรายเป็นแบบพื้นฐานง่ายๆนะคะสำหรับนักกอล์ฟทุกท่าน อาจจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าระเบิดทรายเป็นสิ่งที่เป็นช็อตหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะยาก แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคที่ง่าย ๆ กันดูค่ะ ซึ่งเทคนิคแรกนะคะที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ อยากให้ท่านนักกอล์ฟทุกคนต้องทำความเข้าใจในการทำงานของหน้าไม้หรือว่า sequence นั่นเองนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเล่นบังเกอร์ส่วนมากจะเป็น lob นะคะ lob wedge 58 หรือว่า 60 ในถุงของนักกอล์ฟทุกท่านนะคะสำหรับตัว lob wedge เราจะมี bounce ตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังด้านหลังของ ไม้นะคะ แล้วเราก็จะเรียกตรงนี้ว่า leading edge ซึ่งก็จะเป็นขอบของหน้าไม้นั่นเอง ซึ่งในการเล่นช็อตบังเกอร์นั้น เราจะไม่สามารถใช้ leading edge ในการตีเข้าหาลูกกอล์ฟได้นะคะ เราจะส่วนมากเราจะใช้ส่วนนี้ ของชิ้นเหล็กของเราก็คือ ตัว bounce ในการตีเข้าไปที่ทราย เพื่อให้ตัว bounce นี้นะคะสไลด์ไปใต้ลูกทำไมเราถึงเรียกคำว่าระเบิดทรายนะคะ มันก็มีเหตุผลอยู่ที่ว่า เพราะว่าเราอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะเราระเบิดทรายเราไม่ได้ตีเข้าไปที่ลูก เราพยายามต้องตั้งใจว่าเราจะตีทรายเพื่อให้ทรายนี้อุ้มลูกออกไปข้างนอกให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันก็จะเป็นวิธีคิดง่าย ๆนะคะ ที่จะทำให้นักกอล์ฟทุกท่านมีโฟกัสว่าโอเค เราจะไม่ตีเข้าลูกนะ เราจะตีเข้าทราย เสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะว่าการทำงานของหน้าไม้จะเป็นยังไง ในส่วนของ setup ในการระเบิดทรายนะคะ เราอยากจะแนะนำให้นักกอล์ฟสามารถยืนกว้างได้มากกว่าเดิม แล้วทำการขยี้เท้าค่ะเราต้องการจะสร้าง stance เพื่อให้รู้สึกมั่นคงมากขึ้นนะคะ grip ในมือเราสามารถจับ grip ได้เหมือนเดิม แต่ว่าอยากให้พยายามหมุนหน้าไม้ให้เปิดเข้าไว้แบบนี้นะคะ ตำแหน่งลูกกอล์ฟสามารถวางได้ตำแหน่งค่อนไปทางซ้ายได้เล็กน้อย สามารถยืนได้กว้างมากกว่าเดิม หลังจากนี้พอเรา set up เสร็จแล้วปุ๊บให้รู้สึกว่าเราเปิดไหล่ไปเล็กน้อย เราต้องการเปิดลำตัวเพื่อให้มีพื้นที่ในการเข้าหาลูกได้ง่ายขึ้น การขึ้นไม้สามารถเพิ่มการทำงานของข้อมือได้เล็กน้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการระเบิดทรายนะคะ ก็อยากจะฝากให้นักกอล์ฟทุกท่านนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาเกมบังเกอร์ของทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ